สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แบกไม่ไหว ไทยซัมมิทของจึงรุ่งเรืองกิจ เปิดโครงการสมัครใจลาออก ให้เงินสูงสุด สิบแปดจุดสาม เดือน ท่าอากาศยานไทยงดแจกโบนัส ปีที่แล้วแจก เจ็ดจุดสองห้า เดือนแบกไม่ไหว ไทยซัมมิทผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจ ประกาศลดพนักงาน จ่ายชดเชยสูงสุด สิบแปดจุดสาม เดือน ทำงานวันสุดท้าย ยี่สิบ มิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลุ่มบริษัทไทยซัมมิท พี เค เค บริษัทชิ้นส่วนรถยนต์รายใหญ่ของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ เปิดโครงการสมัครใจลาออก พร้อมจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมาย เงินช่วยเหลือตามระเบียบบริษัท และเงินช่วยเหลือพิเศษ รวมสูงสุด สิบแปด เดือน สาม วัน โดยเปิดให้พนักงานสมัครเข้าโครงการ ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพนักงานจะทำงานวันสุดท้าย ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้เหตุผลว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รุนแรง บริษัทมีความจำเป็นต้องปรับสมดุลจำนวนพนักงานของบริษัทให้สอดคล้องกับกำลังการผลิตตามความต้องการของลูกค้า จึงได้เปิดโครงการสมัครใจลาออก ผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ต้องเป็นพนักงานประจำทุกระดับของบริษัทในกลุ่มเท่านั้นทั้งนี้กลุ่มบริษัทไทยซัมมิท พี เค เค ประกอบด้วย บริษัทไทยซัมมิท พี เค คอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัทไทยซัมมิท พี เค เค จำกัด บริษัทไทยซัมมิท พี เค เค เอนจิเนียริ่ง จำกัด และบริษัทไทยซัมมิท พี เค เค บางประกง จำกัด พนักงานที่ได้รับการพิจารณาเข้าโครงการ จะได้รับเงินชดเชย และเงินช่วยเหลือพิเศษดังนี้ อายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สามสิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น หกสิบ วัน ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป ไม่ครบ สาม ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย เก้าสิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เงินช่วยเหลือ สามสิบ วันพิเศษ รวมเป็น สองร้อยสิบ วัน ตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สองร้อยสี่สิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ วัน ตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปไม่ครบ สิบห้า ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สามร้อย วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น สามร้อยสามสิบ วัน ตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สามร้อย วัน เงินช่วยเหลือตามระเบียบบริษัท สามสิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น สามร้อยหกสิบ วัน ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่ครบ ยี่สิบห้า ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สี่ร้อย วัน เงินช่วยเหลือตามระเบียบบริษัท หกสิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ สามสิบ วัน รวมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ วันตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปไม่ครบ สามสิบ ปี ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สี่ร้อย วัน เงินช่วยเหลือตามบริษัท เก้าสิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษ เก้าสิบ วัน รวมเป็น ห้าร้อยยี่สิบ วัน และตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย สี่ร้อย วัน เงินช่วยเหลือตามระเบียบบริษัท หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เงินช่วยเหลือพิเศษอีก สามสิบ วัน รวมเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วันขณะที่นายนิตินัยสิริสมัตการ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท เปิดเผยว่าปัญหาโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดทั่วโลก จนสายการบินต่างๆต้องประกาศหยุดทำการบินอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบโดยตรง ต่อผลประกอบการของสนามบินทั้ง หก แห่งของทอท คือสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ หาดใหญ่ และแม่ฟ้าหลวง ผลประกอบการหดตัวลงจากปีก่อนอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งบอร์ดทอทพิจารณาประเด็นการจ่ายเงินโบนัสแล้ว เห็นว่าหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายลงในระยะอันสั้น การแจกโบนัสพนักงานปีนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ดังนั้นบอร์ดทอท จึงให้ฝ่ายบริหารไปพิจารณาและประเมินสถานการณ์ให้รอบคอบ ประกอบกับการวางแผนทางการเงินในปีนี้ และในระยะปานกลาง ซึ่งส่วนตัวมองว่าปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินในระยะยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่าปริมาณผู้โดยสารจะกลับมาเป็นปกติเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านคนโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บอร์ดทอท มีมติจ่ายโบนัสพนักงานในอัตรา เจ็ดจุดสองห้า เท่าของเงินเดือน รายงานข่าวจากทอท คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปริมาณผู้โดยสารภาพรวมทั้งปีจะปรับลดลงจากปีก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือปรับลดจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านคน เหลือ เจ็ดสิบ ล้านคน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลการประกอบการของทอท อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับสถิติขนส่งทางอากาศผ่าน หก สนามบินหลักล่าสุดในช่วง สี่ เดือนแรก มกราคมถึงเมษายน ของปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีปริมาณผู้โดยสารรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มียอด ห้าสิบ ล้านคน หรือลดลง สี่สิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสุวรรณภูมิ สิบสอง ล้านคน ลดลง สี่สิบแปดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอนเมือง เจ็ดจุดหก ล้านคน ลดลง สี่สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ภูเก็ต สามล้านแปดแสนคน ลดลง สี่สิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ สองล้านหนึ่งแสนคน ลดลง สี่สิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หาดใหญ่ เจ็ดแสนแปดหมื่น คน ลดลง สี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเชียงราย หกแสน คน ลดลง สี่สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณเที่ยวบินช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่น เที่ยวบิน ลดลง สามสิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ แปดหมื่นหนึ่งพัน เที่ยวบิน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สามสิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ดอนเมือง ห้าหมื่นเก้าพัน เที่ยวบิน ลดลง สามสิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ภูเก็ต สองหมื่นสี่พัน เที่ยวบิน ลดลง สามสิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เที่ยวบิน ลดลง สามสิบแปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ หาดใหญ่ ห้าพันแปดร้อย เที่ยวบิน ลดลง สามสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเชียงราย สี่พันแปดร้อย เที่ยวบิน ลดลง สามสิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ